ผม จาตุรนต์ ฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ความจริง รายงานนี้ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมเป็นผู้ที่ผู้หนึ่งที่ ถูกกระทำมาจากระบบกฎหมาย ที่ใช้กับพรรคการเมือง โดยตรง จะไม่พูดก็กระไรอยู่ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นที่ผม คิดว่าควรจะพูด ก็เนื่องจากเห็นว่า รายงานฉบับนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการแก้ปัญหา การที่ระบบกฎหมายของประเทศเรา ได้ทำให้พรรคการเมือง อ่อนแอ ไม่สามารถเป็นเครื่องมือ ของประชาชน ในการกำหนดนโยบายและความเป็นไปของบ้านเมือง ได้อย่างที่ควรจะเป็น พรรคการเมือง มีความสำคัญอย่างมาก ในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย พูดง่ายๆแบบให้ ประชาชนทั่วไปเข้าใจก็คือว่า ในการใน ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้ง ก็จะไม่มี ที่ไหนหรอกครับที่ให้ต่างคนต่างสมัคร แล้วก็เป็นผู้แทนอิสระกันไปหมด ใครคิดใครคิดอะไรก็ว่าไป ไปเจอกันตอนลงมติ แล้วก็ตัดสินแต่ละเรื่องไป แต่ เขาจะให้ มีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา เพื่อรวบรวมคนที่มีอุดมการณ์ในทางเดียวกันทำนองเดียวกัน มาอยู่ด้วยกัน สังเคราะห์เป็นนโยบายในแต่ละช่วงแต่ละตอนของประเทศ นำเสนอต่อประชาชน และผู้ที่อยู่ในพรรคการเมืองนั้นก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ประกาศไว้กับประชาชน พรรคการเมืองจึงเป็นเครื่องมือของประชาชน ในการที่ไปรวบรวมเอาความคิดเห็นความต้องการของประชาชนมาทำให้เป็นนโยบาย และ นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาล กำหนด นโยบายการบริหารประเทศ กำหนดความเป็นไปของประเทศ ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน และนี่คือประโยชน์ หน้าที่ของพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย รายงานฉบับนี้ ได้เสนอเรื่องต่างๆแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองในระยะหลังจนมาถึงปัจจุบันนี้อย่างตรงจุดมาก แก้ปัญหาสำคัญสำคัญ ตั้งแต่เรื่องการตั้งพรรค การดำรงอยู่ของพรรค ซึ่งก็มีปัญหา ทั้งนั้น การหาทุน การได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและการสนับสนุนจาก ประชาชนหรือภาคเอกชน ไปจนถึงเรื่องของการ ยุบพรรคการเมือง ในส่วนของเรื่องการการยุบพรรคการเมืองนั้น ผมมีประสบการณ์โดยตรงแต่จะขอพูดถึงเป็นประเด็นสุดท้าย อยากจะพูดถึงเรื่อง สำคัญสำคัญบางเรื่องที่รายงานนี้เสนอเพื่อให้เห็นว่า ตรงจุดตรงประเด็นอย่างไร ความจริง ในสมัยก่อนนะครับ พรรคการเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่เป็น เรื่องที่ผู้มีอำนาจในระบอบเผด็จการ ไม่ต้องการให้มี ไม่ต้องการให้มีบทบาทอะไรหรือไม่ต้องการให้มีเลยด้วยซ้ำยึดอำนาจในสมัยก่อนเขายุบพรรคการเมืองให้หายไปเลย นะครับ ต่อมา เวลาจะมาตั้งพรรคการเมืองกันใหม่ต้องมาฟื้นพรรคการเมืองกันเพราะไม่มีพรรคการเมือง ในช่วงหลังๆจากรัฐประหาร สักปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา เวลารัฐประหารแล้ว เขาไม่ได้ยุบทิ้งแต่เขาใช้วิธีระงับยุติบทบาท ไม่ให้ทำอะไรอยู่นานจนกว่าจะมีการเลือกตั้งถึงเวลาเลือกตั้ง ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่ามันขัดสายตาชาวโลกมากเกินไป แต่ก็ไม่ให้มีให้ไม่ให้พรรคการเมืองมีบทบาทอะไร มาในตอนหลังนี้ครับ ตอนที่ รัฐประหารปีห้าเจ็ด ได้เกิดระบบ กฎหมาย ที่มุ่งทำให้พรรคการเมือง อ่อนแอ ในทุกด้าน ที่เสนออยู่นี้เรื่องการจัดตั้งพรรคการเมือง เราก็จะพบว่าการจัดตั้งพรรคการเมือง ในปัจจุบันหรือตามระบบกฎหมายพรรคการเมืองปัจจุบันนี้ ตั้งได้ยาก ตั้งได้ยากได้เย็น ต้องมีสาขามี ผู้มาประชุมเท่าไหร่อย่างไร ที่สำคัญ ทำให้พรรคการเมือง มีขนาดเล็ก รายงานนี้บอกว่าต้องการให้พรรคการเมืองยึดยึดโยงกับประชาชน ระบบกฎหมายหลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด ต้องการให้พรรคการเมืองไม่ยึดโยงกับประชาชน ก็คือเป็นสมาชิกก็เป็นยากต้องมีการบริจาคขาดการบริจาคก็ขาดการเป็นสมาชิกขาดการเป็นสมาชิกพรรคไม่รายงานไปก็อาจจะถูกข้อหาว่าไม่ให้ข้อเท็จจริงแก่กกต.ยุบพรรคไปอีก ประชาชนสมัครยากก็เลยไม่สมัครเมื่อก่อนมีกันสิบกว่าล้านครับพรรคไทยรักไทยนี่มีสิบกว่าล้านสิบกว่าเยอะด้วยซ้ำเกือบจะเกือบจะยี่สิบล้านคน ตอนหลังพรรคการเมืองมีสมาชิกกันพรรคละ ไม่กี่หมื่นคนไม่กี่พันคนตามตามกฎหมายเกินกว่านิดหน่อย ประชาชนก็ไม่อยากสมัครเป็นสมาชิกพรรคพรรคการเมืองก็ไม่อยากมีสมาชิกมากๆเพราะจะเป็นภาระทางกฎหมาย กลายเป็นพรรคการเมืองไม่สามารถเชื่อมโยงกับประชาชนได้ ดำรงอยู่ก็ยาก ผมขออนุญาตท่านประธานเพราะว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่พูดไปก็ใช้เวลา สั้นนิดเดียวนะครับแล้วก็ สมาชิกของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล ก็พูดกันน้อยขอขยายเวลาอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าถ้าพูดแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไป การดำรงอยู่ของพรรคการเมืองยาก การหาทุนการหาการสนับสนุนจากรัฐบาลทำไปทำมาการสนับสนุน ของรัฐบาลที่มีต่อพรรคการเมืองสนับสนุนเล็กน้อยมากครับทั้งๆที่เราพูดกันมานานแล้วเป็นสิบสิบปีว่า ถ้าจะให้พรรคการเมืองเกิดได้อยู่ได้ทั้งๆที่ไม่มีทุนมากๆรัฐต้องสนับสนุน แต่ทำไปทำมาสนับสนุนน้อยมากแถมการบริจาค ช่วยเหลือพรรคการเมืองสนับสนุนพรรคการเมืองจากประชาชนหรือภาคเอกชน ก็ทำได้ยากจนกระทั่งกลายเป็นว่าใครจะสนับสนุนพรรคการเมืองก็ต้องไปแอบสนับสนุนใต้โต๊ะอย่างที่ทำกันอยู่ในในบางพรรคบางกรณี แต่คนที่จะสนับสนุนเปิดเผยทำได้จำกัดมาก อันนี้คือไม่ต้องการให้พรรคการเมืองได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจากภาคเอกชนอย่างเปิดเผยซึ่งจะดีกว่ามากถ้าหากว่าให้มีการสนับสนุนอย่างเปิดเผยและรู้กันไปว่าใครสนับสนุนพรรคการเมืองไหนพรรคการเมืองไหนมีนโยบายเพราะไปรับการสนับสนุนจากใคร ประชาชนก็จะได้ตัดสินได้ถูกแต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้น สุดท้ายครับท่านประธานประเด็นสุดท้ายซึ่งขอใช้เวลาอีกหน่อยหน่อยหนึ่งก็คือ เรื่องของการยุบพรรค ที่ผมจะพูดนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับว่าจะเกิดมีการยุบพรรคการเมือง ในอนาคตอันใกล้ในไม่อีกไม่กี่วันข้างหน้าหรือไม่ ไม่ต้องการให้เป็นประเด็นที่เกี่ยวโยงกัน แต่รายงานนี้ผมเคารพในความเห็นของรายงานฉบับนี้ซึ่งพูดถึงพรรคการยุบพรรคการเมืองไว้ การยุบพรรคการเมืองในอดีตนั้นยุบทิ้งไปเลยเพราะเขาเห็นว่าพรรคการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเลยของระบอบเผด็จการ ในตอนหลังไม่ยุบแต่ไม่ให้ทำงานมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับท่านประธาน การยุบพรรคการเมืองคือยุบพรรคไทยรักไทย สาเหตุแท้จริงคืออะไร สาเหตุแท้จริงคือเห็นว่าพรรคไทยรักไทย ประสบความสำเร็จในการนำความเห็นของประชาชนความต้องการของประชาชนมาสังเคราะห์เป็นนโยบาย และไปหาเสียงและไปประกาศ และไปปฏิบัตินำไปสู่การปฏิบัติจริงโดยรัฐบาล จนเป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างกว้างขวางพรรคไทยรักไทยในการเลือกตั้งครั้งที่สองของพรรคได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนและนำนโยบายที่ประกาศต่อประชาชนไว้กำลัง แก้ปัญหาประเทศชาติไปตามความต้องการของประชาชนและนี่คือสิ่งที่ผู้นิยมเผด็จการผู้ไม่ไม่นิยมไม่เชื่อถือประชาชนเขายอมไม่ได้เขาจึงจึงต้องยุบพรรค ในการยุบพรรคไม่ได้ใช้หลักฐานอะไรที่ชัดเจนครับ ระโยงระยางกันไปจากเรื่องนี้คนไปพบกันที่นั่นที่นี่แล้วบอกว่าเพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคต้องรู้กรรมการบริหารพรรคต้องรู้แล้วก็ยุบพรรคไป บอกว่าไปจ้างพรรคเล็กลงสมัคร สุดท้ายท่านประธานครับ มีการดำเนินคดีผู้ที่ไปจ้างพรรคการเมืองอื่นลงสมัคร จนในที่สุด ไม่มีใครทำผิดทางอาญาเลยสักคนเดียวครับ แต่พรรคการเมืองถูกยุบไปแล้วถูกเพิกถอนสิทธิ์โดยการใช้กฎหมายย้อนหลังคำสั่งคณะ รัฐประหารนี่แหละ ออกมาแล้ว สามารถใช้ย้อนหลังกับนักการเมืองในขณะนั้น ก็หมายความว่า มันยังไม่เป็นระบบกฎหมายที่ชัดเจน แต่ใช้กันแบบที่ไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมพรรคไทยรักไทยถูกยุบโดยคณะตุลาการรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลด้วย ไม่ใช่ศาลนะครับที่ยุบไป แล้วหลังจากนั้นมาเราจะเห็นว่าที่ที่เสนอในรายงานเนี่ยตรงประเด็นหลายเรื่อง ความไม่ได้สัดส่วน พรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยนะครับผมยกตัวอย่างถูกยุบเนื่องจากอะไร กฎหมายต่อมาบอกว่าถ้ากรรมการบริหารพรรค ละเลยหรือไปดำเนินการในทางที่ให้ได้อำนาจโดยไม่สุจริตโดยไม่เป็นประชาธิปไตย ก็เป็นอันต้องยุบพรรค ปรากฏว่ากรรมการบริหารพรรคของสองพรรคนี้ ถูก ดำเนิน กะดำเนินคดีโดยกกต.ว่าไปซื้อเสียงด้วยเงิน สองหมื่น บาททั้งสองพรรคเนี่ยเงินประมาณเท่ากันเลยพรรคพลังประชาชนกับพรรค ชาติไทย ปรากฏว่า คนคนเดียวบอกว่าไปซื้อเสียงซื้อเสียง สองหมื่น บาท นำไปสู่การยุบพรรค ยุบพรรคแล้วมีผลต่อการเปลี่ยนรัฐบาลเพราะว่านายกรัฐมนตรีในขณะที่ยุบเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ด้วยล้มรัฐบาลทั้งรัฐบาลส่วนพรรคชาติไทยก็ขอรัฐมนตรีหลายคนก็ต้องพ้นไปแต่สุดท้ายท่านประธานครับในกรณีของพรรคชาติไทยที่ว่าซื้อเสียง สองหมื่น บาทมีการดำเนินคดีอาญา สุดท้ายอัยการผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากที่ว่าไปจ่ายเงินนั้นเขาเป็นการไปชำระหนี้ให้กับแม่ค้า ไม่มีความผิดทางอาญาก็คือไม่มีความผิดอะไรเลยแต่ยุบไปแล้วยุบไปเพราะว่าพรรคชาติไทยมีความผิดที่ไปร่วมมือกับพรรค พลังประชาชนตั้งรัฐบาล ความไม่เป็นสัดส่วนความไม่เป็นเหตุเป็นผลคือไม่ผิดทางอาญาเลยแต่ยุบ ยุบแล้วเพิกถอนสิทธิ์ทั้งทั้งที่คนที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องด้วยเลยไม่มีโอกาสไปชี้แจงกับ คณะที่ตัดสินยุบพรรคในเวลาต่อมาคือศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้จะเห็นว่าการยุบพรรค ที่ทำทำกันมา มันไม่เป็นเหตุเป็นผลไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเป็นการใช้กฎหมาย โดยคณะบุคคลจะเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ศาลหรือจะศาลรัฐธรรมนูญที่บางครั้งก็เกิดจากการแต่งตั้งกันมาโดยการแทรกแซงของคณะรัฐประหาร มายุบพรรคการเมือง เพราะ ดำเนินการทางการเมือง ไม่เป็นไปตามความต้องการ ความยินยอมของผู้มีอำนาจที่ไม่เชื่อมโยงกับการเลือกตั้ง การยุบพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาจึงเกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ เป็นการขัดแย้งต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นการทำลายเครื่องมือที่สำคัญของประชาชน ในการที่จะกำหนดนโยบายและความเป็นไปของประเทศและในยุคปัจจุบัน คือพรรคการเมืองคือเครื่องมือของประชาชน ที่จะทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นประชาธิปไตยขึ้น ดังนั้นการที่เสนอ ให้แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่จะครอบคลุมทั้งการก่อตั้งการดำรงอยู่การทำกิจกรรมการหาทุนหารายได้การรับการสนับสนุนจากภาครัฐและจากประชาชนไปจนถึงการสิ้นสุดของพรรคการเมืองการไม่ควรให้ยุบพรรคการเมืองง่ายๆที่ไม่มีใครใครเขาทำกันในโลกนอกจากประเทศที่เป็นเผด็จการสุดๆซึ่งมีอยู่เหลืออยู่ไม่กี่ประเทศในโลกนี้ จึงเป็นรายงานที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการที่จะพัฒนาการเมืองของประเทศไทยจะทำให้ระบบ แก้ไขให้ระบบกฎหมายของประเทศไทยเป็นระบบกฎหมายที่ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ขัดขวางการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นกฎหมายที่ส่งเสริมให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งเป็นเครื่องมือของประชาชนได้ไม่ใช่เป็นอะไรที่อ่อนแอทำอะไรไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประชาประชาชนได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ท่านประธานครับผมขอสนับสนุนรายงานของคณะกรรมาธิการฉบับนี้นะครับและหวังว่าในอนาคตเราจะได้ร่วมกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมืองทั้งหลายจะได้ร่วมกันแก้ไขปรับปรุงระบบกฎหมายที่เกี่ยวกับพรรคการเมืองให้ถูกต้องให้เป็นประชาธิปไตยและให้พวกเราทั้งหลายทั้งพรรคการเมืองและนักการเมืองสามารถเป็นเครื่องมือของประชาชนในการแก้ปัญหาประเทศในการพัฒนาประเทศให้เป็นประชาธิปไตยให้เป็นอารยประเทศแบบเขาบ้างขอบคุณครับ